ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทักษิณโผล่เชียงใหม่เคาะกะลาดิจิตอลวอลเล็ตเติมเงินหล่อเลี้ยงระบบก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าทักษิณเองนะครับบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานแต่แน่นอนครับก็ต้องยอมรับทักษิณเองเป็นคนที่นะครับคนหลายๆคนให้ความสนใจนักข่าวให้ความสนใจเวลาจะขยับเขยื้อนไปไหนก็ต้องมีการไปสัมภาษณ์และไปนะครับสอบถามหรือไปทำข่าวอย่างแน่นอนซึ่งล่าสุดนี่ครับทักษิณเองนะครับก็มาที่เชียงใหม่ก็เป็นเรื่องปกติครับทักษิณมาเชียงใหม่เนี่ยครับเป็นเรื่องปกติสำหรับผมนะครับเพราะคุณทักษิณก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับที่ได้รับการพักโทษอยู่ตอนนี้แล้วสามารถที่จะมาเยี่ยมบ้านเพราะเชียงใหม่ตอนนี้นะครับก็กำลังสงกรานต์นะครับก็มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมก็เป็นเรื่องปกติสำหรับผมแต่ขบวนการยุติธรรมที่ทำให้ทักษิณออกมาแบบนี้ไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวคุณทักษิณเองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเมื่อมีการสัมภาษณ์ก็พูดถึงนะครับเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งบอกว่าเลยว่าเป็นการเคาะกะลาให้หมาดีใจหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับทักษิณโผล่เชียงใหม่เคาะกะลาดิจิตอลวอลเล็ตเติมเงินรอเลี้ยงระบบนะครับ สิบสาม เมษายน สองห้าเจ็ด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ร้านเกียรตินะครับโอชาจังหวัดเชียงใหม่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนักโทษชายที่อยู่ในระหว่างการพักโทษเดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงพร้อมกับนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นางสาวเยาวเรศชินวัตรน้องสาวนายทักษิณโดยมีนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรอบนายกอบจเชียงใหม่พร้อมกันนี้ได้มีนายจตุพร บุรุษพลัดนะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาต้อนรับทั้งนี้ทักษิณเดินทางมากับรถตู้นะครับเล็กซัสทะเบียนนะครับขอไข่ยอยักษ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพมหานครโดยทันทีที่มาถึงทักษิณได้กล่าวว่า มีความเป็นห่วงในปัญหาของเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันเพราะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นแต่คิดว่าหลังจากนี้ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับมาจาก มานะครับจะกระเตื้องขึ้นเยอะเพราะตอนนี้เงินในระบบไม่พอและหลายฝ่ายเป็นห่วงว่าธนาคารเงินถูกดูดออกไปหมดไม่มีเงินจะกู้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า นี่คือข้อมูลนะครับบอกว่าวันนี้นะครับเป็นห่วงนะครับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยเพราะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น และคิดว่าหลังจากที่มีดิจิตอลวอลเล็ตออกมาเนี่ยจะทำให้กระเตื้องขึ้นนะครับก็คือมีการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตแต่นะครับทักษิณกำลังลืมคำพูดของตัวเองหรือเปล่าว่าทักษิณเคยพูดเอาไว้นะครับว่านะครับเคยพูดเอาไว้ว่าไงครับพูดเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมหกห้าว่านะครับ เติมเศรษฐกิจให้แข็งแรงทำอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจเอาเงินไปแจกผมว่ามันปัญญาอ่อนถ้ามีปัญหาเขาไม่แจกเขาใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจ ให้เศรษฐกิจแข็งแรงหรือยังขายวัคซีนไม่จบอันนี้คือคำพูดของทักษิณที่เคยพูดเอาไว้แต่วันนี้ทักษิณกำลังสนับสนุนการแจกเงินดิจิตอลคิดกันเอาเองครับผมเอาข้อมูลเอาความจริงมาเปิดเผยกันส่วนที่พรรคก้าวไกลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ดิจิตอลวอลเล็ตนั้นนายทักษิณกล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครทำอะไรก็มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่คิดว่ารัฐบาลทำเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนเราโตช้าฝ่าประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนทั้งหมดเพราะเงินในระบบเราไม่พอหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจรัฐบาลจึงอยากจะเติมเงินเข้าไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ ผู้สื่อข่าวถามว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าไม่น่าจะมีอะไรนะแล้วผมดูแล้วเพราะตอนนี้รัฐบาลอาจจะเริ่มอาจจะเพิ่มหนี้เพียงชั่วคราวแต่จะมีตัวที่ลดหนี้ของรัฐบาลเข้ามานะครับเพิ่มหนี้เพิ่มทางหนึ่งลดทางหนึ่งก็จะเจ้านะอันนี้ก็คือเป็นคำของคุณทักษิณชินวัตรนะครับที่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งหนึ่งเคยบริหารประเทศเอาไว้ได้ดีนะครับทำให้เศรษฐกิจยอมรับว่าทำให้เศรษฐกิจดีมากแต่ก็อย่างที่บอกว่านโยบายทุจริตเชิงนโยบายก็มีนะครับก็มีนะครับถึงได้โดนศาลตัดสินเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบายแต่ในการบริหารให้เศรษฐกิจก็ดีแต่ถามว่าวันนี้คำพูดนี้นะครับมันเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือได้เหมือนกับเดิมหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าทักษิณเคยพูดในเรื่องของการแจกเงินที่จะเอาเงินมาแจกเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจอะไรกันในการเอาเงินมาแจกเนี่ยคือเรื่องของ คนที่ทำคือคนที่ปัญญาอ่อน พูดเอาไว้เองแต่ถึงวันนี้กลับมาสนับสนุนในการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเพราะรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่าเป็นการเติมเงินเข้าไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจแน่ใจแล้วครับว่าเป็นการเติมเงินเข้าไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจหรือเติมเงินเข้ากระเป๋าเจ้าสัวพวกเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นการเคาะกะลาให้หมาดีใจหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าแหล่งเงินที่จะมาใช้ในดิจิตอลวอลเล็ตยังสรุปไม่ได้ ยังสรุปไม่ได้ว่าเอามาจากไหน นะครับยิ่งธกสผมบอกเลยปัญหาเยอะอย่างแน่นอนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะคนที่ชื่นชอบคนที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ย้ำนะครับดิจิตอลวอลเล็ตเป็นการคิดมาแบบชุยๆห้ารอบนะครับห้าครั้งที่มีการแถมาตลอดและนี่เป็นครั้งที่หกและเชื่อว่าต้องมีครั้งที่เจ็ดอย่างแน่นอนมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ